เดินตามมาอีกใกล้ถึงแล้ว ป่า ต้นไม้จะมันหลายหน่อยเนาะโอ้ได้หลายดี ต้นไม้ ใส่หมกแตงอยู่ใส่หมกแตงคุณยาย โอ้ยใส่หมกแตงอ่ะ เอาเขาก็ไว้ไว้ใส่สัน เก็บไว้ใส่
เลย
ฮะ ใส่ ปีนี้นอนหน้าฝันดีว่านอนหน้า โอ้ฝันเอาเหล็กนี่เนาะ เห็นแล้วเห็นกันแล้ว เอามีดมานำแนวสับพิมพ์นะ
นี่นะครับเมลอน
แคนตาลูป มาดูแคนตาลูปกันนี่ อันนี้คือช่อง
ตามเมลอนฟาร์ม Channel ครับ
ครับ นี่คือเจ้าของช่องใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเจ้าของช่องกำลังถ่ายอยู่ครับ
อ้าวเหรอ <laughs> ก็นี่ไงเมลอนที่มาซื้อแคนตาลูปนี่
เมลอนฟาร์ม
เอามาชิมดูซิมันอร่อยหรือเปล่า
ไม่รู้
มีดมาหุ่นไปเอามีดกับตามา
นี่นี่นี่มาดูนี่
อันนี้คือนักเรียน ชั้นป สอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อว่าอะไร
เก้าไปแล้วสาม
ชื่อจริงชื่อโรงเรียนชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า สุภกรสันฤทธิ์ครับ
ชื่อเล่น
ชื่อก้าวครับ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไร
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนำเกี้ยงครับ
วิทยาหรือเปล่าน้ำเกี้ยงวิทยาเขาหรือเปล่า
วิทยาคาร
น้ำเกี้ยงเฉยๆเหรอ โรงเรียนว่าน้ำเกี้ยงเฉยๆเหรอ เพิ่งเปิดเทอมวันนี้ใช่ไหมวันแรกใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายต่อเลย
เรียน แล้วเจอครูฝรั่งหรือเปล่า
เจอ
มีครูฝรั่งมาเปล่าวันนี้
เจออยู่ครูก็หลังเราเยี่ยมห้องเรา
จะป่าแตงเข้ามาถ่าย
อันผู้มาก็กี่บ่หึ
บัว
ตัวเล็กแม่นแต่มาแตะกอนอยู่ตะกี้
เห็นอยู่บ่
อันที่บ่แม่นอยู่บ่
นี่ครับ
ก็เป็นว่าเป็นคนเขาคนเดียววะกินน้อยไปได้กินน้อยไปได้วันคือว่าหวาน
กินบ่ หวานอยู่ได้เนี่ยมา
น้อยไปได้เป็นได้กินอันน้อยแบบว่าเป็นตะแสบมันกินเนี่ย
เป็นยังยังมาเอาแต่แต่มันสวยมันงาม
เอ้ยผู้เขาโทรหาเนาะ
ดิของ
เขาจะให้เจ้าไงเพิ่นเอา
เหรอ
เจ้าน้อยเขาว่าให้เอาดิ เจ้าน้อยเขาให้เอาจังได้จังสี่ล่ะ
อ่ะ
โอเค มันหวานอยู่ติ
ยังหวานอยู่ด้วยมา
แม่นบ่
น้องมึง นี่ไปใส่แล้วคือนานมาก
เอาลองชิมดูสิ
เอาน้ำมันไปส่งสามี
อ๋อ
แล้วสิย่างลัดมานี่ล่ะ
อืม
อร่อยป่ะ
อะไรอ้วน
ดูตรงนี้นี่ดูตรงนี้ทำตรงนี้นี่ ถ่ายไปไหนถ่ายมันเป็นหน่อยไม่ต้องถ่ายใกล้ๆก็ได้ให้เห็นคนด้วย
ชั้นไหนเดี๋ยวนี้ ปสอง ปสอง
เออลงไปไกลๆให้เห็นคนนั่งนี่ด้วยนี่
ถึงปสอง อืม อืมอืม
ต้องถ่ายใกล้ก็ได้ชิมดู
อืม อืม
อร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
พอได้อยู่แต่มันไม่หวานเท่าไหร่มันกรอบอยู่
เพราะว่าอัน อันช่วงมันแดงแม่หวานดีดีวันนี้มันถือฝน
ช่วงไหน
มันก็ซ้ำนี่ล่ะ
คนช่วงแรงมันหันน่ะ
อืมฝนบ่มีจักเม็ดแม่นอยู่
แม่นุ่นหวานดูผู้ใดมาเอาน้ำเนี่ย
จ๋าไฟต่อไฟหลายคนแบบว่าบ่พอกัน
อืม
ไปจักต้นเถอะ
แล้วเจ้ามาเอาน้ำปะ
มันหลายเจ้า
นี่ครับ
ไผผู้นึงก็
อร่อยนะ ลองชิมดูป่ะ
เจ้านึงเพิ่นก็ได้ต้นใหญ่กว่าหมู่
ไม่ ตา
ได้
อร่อยนะลอง
ตา
เงินแสนกว่าดอก
ชิมดูอ่ะ
ตากล้อง
ติ
โอ้ได้แสนกว่ามันเตะ
อืม
เจ้าใหญ่เด้อเจ้าบ่ทันนับรวมเจ้าน้อย
อืม
อันซื้อแบบเจ้า
อันนี้เจ้าเจ้าสุดท้ายเจ้าเลือเลือกนี่
อัน <laughs> สุดท้ายหมู่
อันนี้ นี่
เจ้าเลือกบ่ได้
มีแต่หน่วยสิเนาะก็ได้ตัว
เราจะปาดลูกนี้ดู
อืมแม่นบ่
อืม
นี่อร่อยครับ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อืม
สุดนี่
ทำหัวป่ะ
เอ้ยแต่หน่วยใหญ่ๆยังว่าได้เงินตัว
อืม
โอ้เดี๋ยวเงินขังเนาะเนี่ย
อืม
นี่มาดูปาดตรงนี้นี่ทิ้งไป
มีมีมีเมล็ดด้วย
นี่ดูตรงนี้
<laughs>
นี่เห็นไหม
เอาเอาทายมึงทายมึงหวาน
น่ากินไหมตรงนี้
นั่นเดี๋ยว
ซุกขักกันตัวนี้
โอ้ยก็เต็มที่
อืมเพราะว่าในมันออกจากนวลแล้ว เต็มทีแล้วไข่ยุนมีรสหวานอยู่
หวานอยู่
มันถือฝนก็ซึนขึ้นมาอีกเนาะ
แต่ว่าคนคือมักเดี๋ยว